ก็คือพี่มองว่า เขาเห็นจากภาคแรกว่าอะไรที่คนชอบคนก็จะพูดถึงจริงๆคนน่ะมันก็มีอยู่สองแบบอะนะอย่าง ภาคแรกเนี่ยมันก็จะมีความที่แบบเป็นผีแล้วก็ค่อยๆแบบว่าเออมีความน่ากลัวขึ้นมากับตอนหลังที่แบบว่าเป็นแบบเฮ้ยยักษ์ก็ถือปืนมาเลยแบบว่ายิงเลยยิงผีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขับรถไล่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเหมือนกับว่า มันก็มีคนทั้งชอบและไม่ชอบแต่รู้สึกว่าเฮ้ยคนก็จะชอบตรงนั้นเพราะรู้สึกว่ามันมันอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เอาความมันตรงเนี้ยมาขยายต่อ เพราะว่าเขาเหมือนกับว่าเออเนี่ยก็จะทำเป็นหนังผีสไตล์แบบ มีความเป็นแอกชันอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
อืม
มันก็จะ match กับคนบางคนน่ะค่ะก็คือแต่พี่ว่าจริตของคนน่าจะเขาน่าจะแบบเหมือน survey ตลาดมาแล้วว่าตรงเนี้ยคนชอบแล้วก็เอาตรงเนี้ย อ้าวใช่ไหมมันก็ต้องจะทำอะไรพี่ว่าเขาก็ต้องดูว่าเออ market research ว่าแบบว่าเฮ้ยตรงนี้อ้าวคนชอบตรงนี้นี่เฮ้ยเราเอาตรงนี้ มาขยายต่อก็ต้องเอาความมันๆแบบนี้แหละอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอย่างภาคแรกเนี่ยมันจะมีฉากที่แบบเป็นนิ่งๆแล้วก็ค่อย build ความน่ากลัว เออแล้วก็ค่อย build ความน่ากลัวไปแต่ว่าคนน่ะอาจจะไม่ได้พูดถึงตรงนั้นมากคนน่ะพูดถึงไอ้ตอนที่ไล่ล่า กันเยอะ ก็เลยเอาอันเนี้ยมาแบบมาไล่ล่าต่อในภาคนี้ฉะนั้นถ้าเกิดคนที่ชอบหนังผีสไตล์ที่แบบว่าลึกลับนิ่งๆค่อยๆค้นหา
อืมอืม
ว่าเฮ้ยมันอะไรยังไงอย่างเงี้ยอันเนี้ยก็จะมันก็ไม่ใช่หนังลึกลับไงมันไม่ใช่ลึกลับอะมันเป็นหนังที่แบบว่าเหมือนมาถึงก็แบบ สู้เลยอะไรอย่างเงี้ยเออ
นี่ฮะ คือหนังอ่ะ มันคนละแบบกันนะครับผมเล่าง่ายๆอ่ะ คือในภาคแรกอ่ะมันจะเป็นแบบเป็นการปูเรื่องนะครับผมปูเรื่อง ไอ้ครอบครัวนี้นะฮะใครเป็นไงเป็นญาติกันยังไงอะไรอย่างนี้ แล้วก็เน้นเล่าเรื่องครอบครัวจะมีดราม่าครอบครัวด้วยนะฮะภาคแรกดราม่าระหว่างพ่อ กับไอ้ยักษ์นี่แหละครับคือแบบ มีบท dialogue เชือดเฉือนด่ากันเลย แล้วก็เราจะได้เห็นว่าเออแบบ ความรักในครอบครัวภาคแรกอ่ะแล้วก็ตัวของผีสางน่ะ มันจะไม่โผล่ไงพี่นุ้ย คนที่ดูอยู่อะมันจะไม่โผล่ตอนแรกนะ
อืม
มันจะเป็นลักษณะของหนังผีแบบคลาสสิกเลยอ่ะการเล่าแบบคลาสสิกหนังผีเขาเรียกแบบอนุรักษ์นิยมคลาสสิกนะ
อืม
เก็บไว้ในความมืดก่อนทำให้คนดูสงสัยฉงนแล้วก็พิศวง แล้วก็เฉลยในตอนจบเฉลยว่าเห็นตัวผีออกมา
ใช่
เห็นตัวผีตอนท้ายแล้วพี่ที่ได้ยิงบนถนนไงแล้วก็โผล่มาแบบว้าตัวใหญ่อะ
ใช่ๆ คือตอนเออตอนที่แบบว่าวิ่ง
บนถนนน่ะ
ขับรถอะขับรถ
อืม
เออ
ใช่หลังขับรถเกิดอุบัติเหตุแล้วแล้วก็
อืม
มันก็ยืนบนถนนตัวมืดๆตัวดักดาร์กออกมาเลยอ่ะเออไอพญาปอบเนี่ย
อา
นะ เห็นตอนท้ายแล้วครับองค์แบบสุดท้ายเลย นั่นแหละแล้วก็เขาจะ เล่าแบบคลาสสิกตรงนี้นะแต่ว่าภาคสองเนี่ยบทหนังและการเล่าเรื่องอ่ะ เขา
ก็คือผีเน้น
เขาแบบ เขา คือ เห็นตั้งแต่ตอนแรกเลย ฉากแรกเลยครับผมต่อเลยเอาเลย
ๆใช่
เอาเลยครับกำลังยิงตอนแรกเปิดมาโอ้ยทหารยิงกันปุ่ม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 เอาไอ้ แม่งปอบโผล่มาแล้วในป่าพี่นุ้ยเห็นไหมมีปอบหลายตัวด้วยนะอยู่ซีนหนึ่งอะ ที่ไอนาวินน่ะเด็กนอกอะมันหนีตายอะ
อาๆๆมีผีอยู่ 3ตัวอะ
อ่า ว้า เอออยู่บนโขดหินนะฮะ เต็มเลยให้เห็นแล้วก็ยิงกัน คือแฟรนไชส์เนี่ยผมส่วนตัวผมนะผมคิดว่า อ่ะ หนังอ่ะมันทำได้คู่ควรกันไอ้หนังสองเรื่องเนี้ยคู่ควรกันกันเป็นแบบ เป็นหนังภาคต่อแล้วก็สมควรดูทั้งสองเรื่องเลยฮะสมควรดูทั้งสองเรื่องเลยห้ามพลาดนะฮะ ไม่ใช่ว่าภาคสองเนี่ยจะย่ำแย่กว่าไม่ใช่นะครับผม มันดีดีคนละแบบดีคนละแบบนะฮะ ดีคนละแบบกัน ในอีกมุมหนึ่งนะครับ บางคนน่ะมองว่าเฮ้ย ชอบภาคแรกมากกว่านะครับผมแต่สำหรับบางคนก็บอกว่าเฮ้ยภาคแรกอ่ะ มันเป็นแบบมาม่านะครับผมแต่ภาคเนี้ยมันเหมือนกับข้าวกะเพรานะครับผมรสชาติมันต่างกันนะพี่นึกออกไหม มันแซ่บไง
อืม
แซ่บจัดจ้านภาคสองนี่จัดจ้านนะแบบแซ่บจัดจ้านแต่ว่าภาคแรกนี่คล้ายๆแบบ เฮ้ยแบบอะไรอะข้าวสวย ร้อนๆกินกับข้าวแกงอะไรอย่างเงี้ยภาคแรกข้าวสวยร้อนๆกินกับข้าวแกงนะภาคเนี้ยมันแซ่บจัดจ้านเลยส้มตำอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันคนละแบบเลยแต่ว่าทำได้ดีทั้งสองภาคทำได้ดีทั้งสองภาคนะฮะ นะครับ